สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับเราสองคนอย่างนี้ต้องพบกับกิมเล้งวอล์กแน่นอนนะคะ
กิมเล้งวอล์ก <laughs> ถูกต้องครับ
ก็วันนี้เราสองคนอยู่กันที่งาน Happy Box Day นะคะ ของค่าย BoxxMusic นั่นเองค่ะ
ครับคือคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับของ BoxxMusic เนี่ยเรียกได้ว่าเขาตั้งค่ายมาครบ 6 ปีแล้ว ปีนี้เป็นปีที่ 6 ของเขา แล้วก็ถือได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตแรกของ BoxxMusic เลยก็ว่าได้
ซึ่งคอนเซปต์งานก็อารมณ์เป็นเหมือนเปิดเทอมเนื้อ The School of Boxx นั่นเอง้นะคะ
โอ
ในงาน Happy Box Day เนี่ยค่ะ เรียกว่ามีมากมายหลายศิลปิน
เรียก เรียกได้ว่ามาทั้งค่ายของเขาเลยดีกว่าใช่ใช่ใช่
นะ มาทั้งค่ายเลย มีทั้งคุณอิงค์ วรันธรซิเลียสเบคอน
ครับ ถูกต้องครับ
เพลงเขากำลังดังเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ใครอีกครับพี่เกด
มีคุณโอปวีค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย คุณปอยพอเทสก็มานะคะงานนี้
บอกเลยว่า
ผลเพลงเพราะมากันจัดหนักจัดเต็ม
เยอะมากงานนี้
ในงานคอนเสิร์ตวันนี้แน่นอน
สุดมันแน่นอน
เราสองคนวันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆแฟนคลับของ KimlengAudio เนี่ยมาชมภาพบรรยากาศงานของคอนเสิร์ตวันนี้กันค่ะเดี๋ยวไว้ไปดูในงานกันเลยค่ะ
ครับ
จะบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะของคอนเสิร์ต Box นะคะ แล้วก็ อยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนแบบเต็มที่ไปเลยนะคะ วันนี้อิงจะเต็มที่มากๆ ขอให้ทุกคนเต็มที่เหมือนกันนะ
อาจจะบอกว่าเดี๋ยวก่อนช้าก่อนไม่ต้องรีบไปไหน สบตา ตัวฉันถึงเป็นแบบนี้
พอจะรู้ ก็รู้มันให้ดีๆก่อน แม้จะพยายามมากสักแค่ไหน ฉันคงเป็นแค่ฝัน
ขอบคุณ BoxxMusic นะครับสำหรับโอกาสดีๆ ที่ ทำให้ทุกคนได้รู้จักมาร์คทัชพลนะครับรวมไปถึงเพลงยังคิดถึงหรือว่าเพลงอื่นๆของผม ขอบคุณพี่ๆจริงๆครับ
ข้างหลังไม่ได้ยินเลย
สวัสดีครับ สวัสดี KimlengAudio ด้วยครับ วันนี้เราอยู่ในงานคอนเสิร์ตใหญ่ของ Happy Box Day นะครับ ตอน School of Boxx ครับ ก็เรียกว่าเป็นการฉลองครบรอบ 6 ปีของ BoxxMusic นะครับ ที่ดำเนินมาได้ก็นานเหมือน6 ปีเนาะอะไรเงี้ยการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งครับ คือการเตรียมตัวคอนเสิร์ตครั้งนี้ ภาพที่ทุกคนเห็นในโปสเตอร์จริงๆเราถ่ายเตรียมไว้ในปีที่แล้ว เพราะว่าเรากะว่าจะมีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่ามาเจอโควิดตอนระลอกปลายปีนี้มันก็เลยพลาดโอกาสจัดไปนะฮะแล้วก็เรื่องสคริปต์ต่างๆเนี่ยก็เรียกเตรียมมันข้ามปีเลย แล้วก็เรื่องของการฝึกซ้อมเต็มๆก็ประมาณเดือนหนึ่ง ยังไงก็ฝากติดตาม BoxxMusic นะครับ แล้วก็ศิลปินใน BoxxMusic ทุกๆคนเลย รวมถึงศิลปินใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็กำลังจะ recruit เข้ามาใหม่อีกนะครับ ก็ฝากด้วยครับ แล้วก็ต้องขอบคุณช่อง KimlengAudio ด้วยนะครับ ที่แบบว่าตามมาเก็บพวกเราแล้วก็มาสัมภาษณ์ผม แล้วก็แบบว่านำไปช่วยแบบสื่อสารให้ถึงแฟนเพลงมากขึ้น ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นันสุนันทาแล้วก็ขอบคุณ BoxxMusic ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ